นะครับผมครูขออนุญาตจบการอัดเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยก็ถามครูได้นะลูกนะเดี๋ยวครูจะไปอัดองค์การระหว่างประเทศต่อ
เฮ้ย เขาไม่อยากเรียนออนไลน์เลยอะ
เออจริงเรียนก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ตามไม่ทันด้วยอ่ะ
ใช่ใช่เพื่อนก็ไม่ได้เจอแต่ทำไงได้สถานการณ์โควิดอะเนาะ
ใช่แต่ว่าสถานการณ์แบบเนี้ยเขาว่าการเรียนออนไลน์ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเว้ย
ก็คงเป็นแบบนี้อีกนานแหละเพราะว่ามันคงไม่ดีขึ้นง่ายๆหรอก
แล้วเราจะต้องเรียนแบบนี้แบบใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
เขาว่าไม่หรอกต่อไปมันน่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วถ้าทำให้ชีวิตเราง่ายกว่านี้ด้วย
ถ้ามีก็ดีนะเพราะว่าการเรียนออนไลน์แบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
เออแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าสถานการณ์มันแย่ลงไปเรื่อยๆใช่ปะ การเรียนออนไลน์ของเรามันจะเป็นไงวะ
เออจริงแล้วแบบพิจารณาคดีในศาลอะถ้าเราต้องใช้ชีวิตแบบ new normal อะมันจะเป็นยังไงวะเราจะได้เจอกันเหรอ แล้วแบบการพิจารณาหรือว่ามันจะต้องแบบเป็นออนไลน์อย่างนั้นกฎหมายมันก็ต้องเปลี่ยนไปเยอะเลยดิ
กฎหมายก็คงจะต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมนั่นแหละก็อย่างที่อาจารย์สอนไงสภาพสังคมเราเปลี่ยนไปอ่ะกฎหมายก็จะต้องออกมาแบบให้ทันสมัยแบบต้องออกมาเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมนั่นแหละ
งั้นถ้าในอนาคตมันเปลี่ยนไปจริงอะนะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไง การดำเนินชีวิตของคนเรามันก็น่าจะเปลี่ยนแหละแต่มันจะเปลี่ยนไปยังไงอะดิ เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เรียนปะ
เออเป็นอะไรเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ทุกคน
สวัสดี ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่า ต่อไปในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เนื่องจากในยุคปัจจุบันนี้ หลังเกิดการระบาดของโรค ผู้คนก็ค่อยๆได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นแบบ New Normal ทำให้มนุษย์ต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบัน มากกว่าจะรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิม ดังนั้นเราจะพาทุกคนไปดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังยุคปัจจุบันนี้
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้เหมือนกันเราจะไปกันยังไงอ่ะ
เมื่อทุกคนใส่แว่นแล้วก็จะรู้เอง
โอ้
อะไรอ่ะ
ห้องพิจารณาคดีอยู่ที่ไหนคะ เดินขึ้นชั้นสองเลยค่ะ
ห้องนี้เป็นการพิจารณาคดีแบบ New Normal โดยผ่านแว่น VR ไม่ว่าจะเป็นโจทก์ จำเลย ผู้เข้าฟังการพิจารณาคดี และแม้แต่ศาลเอง
การพิจารณาคดีวันนี้ เป็นคดีระหว่างนายเอโจทก์และนางบีจำเลย ทั้งสองฝ่ายพร้อมหรือไม่ที่จะดำเนินการพิจารณาคดีต่อไป
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
วันนี้เป็นวันนัดชี้สองสถาน ศาลจะทำการกำหนดประเด็นข้อพิพาท อย่างไรก็ตาม ศาลเห็นว่าเป็นคดีแพ่งที่น่าจะทำความตกลงกันได้ และหากตกลงกันได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย ทนายโจทก์และทนายจำเลยมีความเห็นอย่างไรบ้าง
ในคดีนี้ มูลคดีมีความชัดเจนมาก สัญญากู้ก็มี เช็คก็มี เพราะฉะนั้นถ้าจำเลยพร้อมที่จะเจรจาชำระหนี้ตามสัญญากู้แล้วนั้น ฝ่ายโจทก์ก็พร้อมจะเจรจา
ขออนุญาตเรียนว่า หนี้รายนี้เป็นหนี้จากการพนัน จึงเป็นหนี้ที่กฎหมายไม่ได้ให้ความคุ้มครอง ประกอบกับตอนนี้จำเลยไม่มีหลักฐานที่จะชำระหนี้ได้ ถึงแม้โจทก์จะไม่มาฟ้องเป็นคดี อย่างไรเสียจำเลยก็ต้องนำเงินมาชำระหนี้ให้อยู่แล้ว
ในการพิจารณาคดีในศาล หากคดีมีลู่ทางที่จะตกลงกันได้ ก็ให้ผู้พิพากษาทำการไกล่เกลี่ย เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงวันนัดสืบพยานโจทก์ ศาลอยากให้คู่ความไปเจรจากัน พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับวันนี้ศาลจะทำการชี้สองสถานไปก่อน แล้วจะนัดสืบพยานโจทก์ต่อไป นัดชี้สองสถานวันนี้ โจทก์ จำเลย ทนายโจทก์ และทนายจำเลยมาศาล คดียังไม่สามารถตกลงกันได้ จึงให้ชี้สองสถานไป เมื่อพิเคราะห์คำฟ้องคำให้การแล้ว คดีมีประเด็นพิพาทว่า จำเลยได้กู้ยืมเงินตามฟ้องโจทก์หรือไม่ โจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้าง จำเลยปฏิเสธ หน้าที่นำสืบตกแก่โจทก์ ให้โจทก์นำพยานหลักฐานเข้าสืบก่อน และให้จำเลยสืบแก้ นัดสืบพยานโจทก์และพยานจำเลยพร้อมกัน วันที่ 10 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา
โหเหมือนจริงมากเลยอะเหมือนเล่นไปนั่งฟังการพิจารณาคดีจริงๆเลย
ใช่ เพราะนี่เป็นการพิจารณาคดีจริงๆ ต้องทำผ่านแว่น VR เลยเหมือนทำให้เราเข้าไปนั่งอยู่ในการพิจารณาคดี ต่อไปจะพาทุกคนไปในห้องถัดไป ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีการเรียนผ่านแว่น VR ทุกคนสามารถเข้าเรียนได้โดยไม่จำเป็นต้องเจอกันจริงๆ แต่สามารถพูดคุยสอนและเรียนผ่านทางแว่น VR เหมือนเข้าไปนั่งเรียนในห้องจริงๆ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไปเป็น New Normal
แบบนี้ก็เหมือนการเข้าไปเรียนในห้องจริงๆเลยดิสุดยอดเลยอะ แบบนี้น่าจะเข้าใจกว่าเรียนออนไลน์เยอะเลยนะ
วันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันในคลาสนี้เนี่ยคือเรื่องของ reported speech ซึ่งเนื้อหาจะเยอะนิดนึงเนาะ reported speech
จากที่เราได้เห็นมาทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยแบบ New Normal เนื่องจากในยุคปัจจุบันของทุกคนจนถึงในยุคอนาคตเกิดโรคระบาดขึ้น ทำให้การติดต่อหรือพบปะกันนั้นเป็นเรื่องที่ยาก โลกเสมือนจริงนี้จะทำให้เราสามารถพบปะกันได้และติดต่อกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เช่นกันเข้ารับการพิจารณาคดีในโลกเสมือนจริง ทำให้โจทก์จำเลยทนายและผู้พิพากษา รวมถึงให้ประชาชนทั่วไปสามารถล็อกอินเข้าไปรับฟังการพิจารณาคดีได้ ทำให้การดำเนินการพิจารณาคดีนั้นสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นในยุคสมัย New Normal นี้
โหอย่างนี้กฎหมายมันก็เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมอะ
ใช่ ก็อย่างที่ทุกคนได้เรียนมานั่นแหละ ว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมาก ไม่ใช่แค่การเรียนผ่าน VR หรือการพิจารณาคดีผ่าน VR กฎหมายก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะเมื่อสภาพสังคมเปลี่ยนไป กฎหมายก็ต้องปรับให้เข้ากับสภาพสังคมในยุคนั้นๆ
อ๋อ เหมือนในสมัยก่อนมันไม่มีขั้นตอนการพิจารณาคดีที่เป็นลำดับชัดเจนเหมือนในปัจจุบันใช่ปะแล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่มีการพิจารณาคดีความอาญาเป็นแบบจารีตนครบาล จนมาถึงปัจจุบันก็มีวิธีพิจารณาคดี อาญาที่มีการแก้ไขทันสมัยมากขึ้นให้สอดคล้องกับกฎหมายสมัยใหม่กับสภาพสังคมที่แตกต่างจากอดีต
งั้นพอต่อไปในอนาคตก็คงจะต้องมีกฎเกณฑ์ในการพิจารณาคดีความอาญามารองรับเกี่ยวกับการพิจารณาคดีแบบใหม่นี้เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ เพราะกฎหมายจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพสังคมของแต่ละยุค